สวัสดีค่ะ ได้เวลามากระจายข่าวฮอตกับมิ้ง ดาวกระจาย เจอกันทุกวันแบบนี้ไม่เบื่อเลยใช่ไหมคะ ก็มิ้งและพี่ๆเหยี่ยวข่าว ขยันหาข่าวแซ่บสดใหม่มากระจายกันตลอดอย่างข่าวแรกของวันนี้ก็เป็นข่าวจีบของคู่ข้าวใหม่ปลามัน อย่างพี่ชมพู่อารยา และพี่น็อตวิสรุตค่ะ
ทำเอาคุณแม่ม้าและพี่สาวกะละแมต้องอิจฉาในความสวีทสุดๆ เมื่อคุณลูกสาวคนเล็กชมพู่อารยาที่เพิ่งจะแต่งงานออกเรือนไปหมาดๆ พาสามีหนุ่มน็อตวิสรุตมานั่งคุยแบบแซ่บๆ กันในรายการสามแซ่บเป็นรายการแรกแบบ Exclusive เวอร์แม่เจอกันจังๆอย่างนี้มีหรือที่ดาวกระจายจะพลาด คว้าตัวทั้งคู่มาอัปเดตชีวิตคู่สามีภรรยาว่าหลังแต่งงานแล้วชีวิตดีๆใช่ไหม
คือจริงๆยังไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงมาก เพราะว่าก็
คือบ้านที่จะอยู่รวมเลยอะยังไม่เสร็จ
ยังไม่ได้ย้ายบ้าน
อืม
ก็เดี๋ยวรอให้มันเสร็จเรียบร้อยน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะครับ
มีอ่ะพูดไงมีเมียแล้วยังไงบ้างอะไรเงี้ยมีต้องเพื่อนๆต้องถามคนอะไร
ก็ดีวันนั้นก็ยังบ่นเออมีคนดูแลอาหารการกินให้นะอะไรอย่างเงี้ยต่อไปนี้กลับมาบ้านก็ไม่ต้องดูแลเองอะไรอย่างเงี้ย
คู่เราถือว่าเป็นคู่ที่สวีทนะคะในฐานะที่แบบเออเรามองกันอะไรเงี้ย
สวีทไหมอ่ะ ก็มีเป็นบางเวลา มันจะมีอารมณ์อยากจะสวีทก็บางทีก็มี
อย่างถ้าอยู่ดีไปหอมแก้มอะไรเงี้ย
แต่ไม่ใช่มันก็มีจะไปไหนหรืออะไรอย่างงี้ก็หอมแก้มอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ใช่แบบอุ้ยจ๊ะจ๋าหรืออะไรอย่างงี้ตลอดเวลา ไม่ใช่สไตล์ชมไม่ใช่สไตล์ผม
บากบั่นมานานถึง 7 ปีกว่า พระเอกหมากปริญก็สำเร็จการศึกษาที่มหาวิทยาลัยรังสิตในคณะบริหารธุรกิจสาขาการตลาด เอ๊ะ ว่าแต่จบแล้วจะออกมาบริหารอะไรดีคะหมาก
บริหารตัวเองก่อนครับผม <laughs> ครับผมเอาตัวเองให้ดีก่อนครับ แล้วก็ไปบริหารคนอื่นครับผม
แล้วจะเรียนต่อไหมต่อโทไหมหรือว่า พักแค่นี้ก่อน
คงเรียนต่อนะ คงลงต่อแหละ คงลงในสาขาที่เราต้องใช้อีกอย่างหนึ่งก็คือนิเทศ การศึกษาไม่มีคำว่าช้าครับผม
เรียนจบแล้วความอาถรรพ์ในละครเรื่องบ่วงอธิษฐานละคะหมดแล้วหรือยังหลังผู้จัดคนสวยตู่ปิยวดีทำพิธีบวงสรวงไปถึง2 ครั้ง2 ครา
ว่าอะไรไม่ได้เนาะช่วงนี้ก็เป็นช่วงฝนตกพายุก็เข้า แต่ก็มีเรื่องเยอะจริง ๆ อ่ะ <laughs> ก็แต่ก็ที่กองก็พยายามทำบุญนะครับ แล้วก็ save นักแสดงให้ได้มากที่สุด
ในงานเดียวกันหนุ่มต่อธนภพก็มาด้วยออร่าที่เจิดมากๆแหมๆว่าแต่พักหลังเนี่ยดูหล่อขึ้นนะคะ ต่อแอบไปทำอะไรมาหรือเปล่าบอกมานะ
อ๋อ ช่วงนี้เริ่มมี feel อยากอ้วนขึ้นอยากแบบหนาขึ้นอะไรอย่างงี้ครับ จริงๆประเด็นหลักสุดคือส่วนตัวฮะแต่ว่าจริงๆประเด็นที่มันจะได้มาต่อคือมันก็อาจจะเป็นเรื่องงานที่อาจจะทำให้แบบเราดูโตมากขึ้นนิดหน่อยอะไรอย่างงี้ครับ มีฮะมีช่วงก่อนหน้านี้มีถ่ายไปแล้ว แล้วเดี๋ยว ช่วงหลังจากนี้อาจจะมีถ่ายอีกครับ
ถ้ามีงานถ่ายแบบอย่างที่ว่าของหนุ่มต่อเมื่อไหร่ เชื่อเลยว่าเกลี้ยงแผงแน่นอน แต่งานของคู่รักยังไม่บอกสถานะชัดเจนอย่างนางเอกมากกี้ราศีกับป๊อกไม่ต้องรอนานวันศุกร์นี้ทั้งคู่ควงกันออกงานแน่นอนใช่ไหมคะมากกี้
ใช่ค่ะ
เตรียมตัวจะออกคู่สัมภาษณ์คู่ไหมงานนี้ครั้งนี้
ยังไม่ได้คุยกันเลยอะค่ะ
เรื่องเก่าอีกแหละที่บอกว่าตอนนี้รับแล้วว่าไม่สนิทกับมิ้นเหมือนเดิมยาย่ารับแล้ว
ใครคะ หนูสนิทกับทุกคนค่ะ
สนิททุกคนไม่มีแบบว่าไม่สนิทแล้วหรือียังไงอย่างเงี้ย
<laughs> ไม่ม สนิทกับทุกคนค่ะ
บอกเลยว่าธนากับยงยุทธเจนวัยรุ่นอย่างหนุ่มเบสวิชยุทธกับหนุ่มแก๊ปจักรินก็ฮอตรุ่งงานละครงานถ่ายแบบ และงานอีเวนต์รุมไม่แพ้รุ่นใหญ่นะคะ เมื่อวานนี้ก็มีงานอีเวนต์ให้ไปร่วมแบบ happy แถมทั้งคู่ยังบอกว่าชีวิตเปลี่ยนไปเยอะ แต่ก็ดีใจที่ได้ก้าวเข้ามาในวงการบันเทิงและยืนยันว่าดังแล้วไม่หยิ่งไม่ลืมตัวแน่นอนครับ
ครับก็ถือว่าต่างมากเพราะว่าอย่างแรกก็คือชื่อเสียงครับพอเราได้มาถึงจุดนี้เนี่ยมันก็จะเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตเราเพราะคนก็จะรู้จักเรามากขึ้นการวางตัวก็ต้องแบบเปลี่ยนไปมากขึ้นครับ
ก็ต้องอยากขอบคุณทุกๆคนครับที่แบบให้การสนับสนุนขอบคุณผู้ใหญ่ที่แบบเห็นความสามารถในตัวเราที่ให้โอกาสของพวกเราครับ
โอ้โห ช่วงแรกข่าวแน่นขนาดนี้ ช่วงหน้าไม่อยากจะคิดเลยค่ะ ว่าข่าวจะแน่นขนาดไหน อ้าว ไฮไลท์ มาสิจ๊ะ
และคิดว่าทองสิบนี้ ท่านไม่ผิดหวังแน่นอน
สวัสดีค่ะ ได้เวลามากระจายข่าวฮอตกับมิ้ง ดาวกระจาย เจอกันทุกวันแบบนี้ไม่เบื่อเลยใช่ไหมคะ ก็มิ้งและพี่ๆเหยี่ยวข่าว ขยันหาข่าวแซ่บสดใหม่มากระจายกันตลอดอย่างข่าวแรกของวันนี้ก็เป็นข่าวจีบของคู่ข้าวใหม่ปลามัน อย่างพี่ชมพู่อารยา และพี่น็อตวิสรุตค่ะ
ทำเอาคุณแม่ม้าและพี่สาวกะละแมต้องอิจฉาในความสวีทสุดๆ เมื่อคุณลูกสาวคนเล็กชมพู่อารยาที่เพิ่งจะแต่งงานออกเรือนไปหมาดๆ พาสามีหนุ่มน็อตวิสรุตมานั่งคุยแบบแซ่บๆกันในรายการสามแซ่บเป็นรายการแรกแบบ Exclusive เวอร์แม่เจอกันจังๆอย่างนี้มีหรือที่ดาวกระจายจะพลาด คว้าตัวทั้งคู่มาอัปเดตชีวิตคู่สามีภรรยาว่าหลังแต่งงานแล้วชีวิตดีๆใช่ไหม
คือจริงๆยังไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงมาก เพราะว่าก็
คือบ้านที่จะอยู่รวมเลยอะยังไม่เสร็จ
ยังไม่ได้ย้ายบ้าน
อืม
ก็เดี๋ยวรอให้มันเสร็จเรียบร้อยน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะครับ
มีอ่ะพูดไงมีเมียแล้วยังไงบ้างอะไรเงี้ยมีต้องเพื่อนๆต้องถามคนอะไร
ก็ดีวันนั้นก็ยังบ่นเออมีคนดูแลอาหารการกินให้นะอะไรอย่างเงี้ยต่อไปนี้กลับมาบ้านก็ไม่ต้องดูแลเองอะไรอย่างเงี้ย
คู่เราถือว่าเป็นคู่ที่สวีทนะในฐานะที่แบบเรามองกันอะไรเงี้ย
สวีทไหมอ่ะ ก็มีเป็นบางเวลา มันจะมีอารมณ์อยากจะสวีทก็บางทีก็มี
อย่างนั้นอยู่ดีไปหอมแก้มอะไรเงี้ยเลย
แต่ไม่ใช่มันก็มีจะไปไหนหรืออะไรอย่างงี้ก็หอมแก้มอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ใช่แบบอุ้ยจ๊ะจ๋าหรืออะไรอย่างงี้ตลอดเวลา ไม่ใช่สไตล์ชมไม่ใช่สไตล์ผม
บากบั่นมานานถึง 7 ปีกว่า พระเอกหมากปริญก็สำเร็จการศึกษาที่มหาวิทยาลัยรังสิตในคณะบริหารธุรกิจสาขาการตลาด เอ๊ะ ว่าแต่จบแล้วจะออกมาบริหารอะไรดีคะหมาก
บริหารตัวเองก่อนครับผม <laughs> ครับผมเอาตัวเองให้ดีก่อนครับ แล้วก็ไปบริหารคนอื่นครับผม
แล้วจะเรียนต่อไหมต่อโทไหมหรือว่า พักแค่นี้ก่อน
คงเรียนต่อนะ คงลงต่อแหละคงลงในสาขาที่เราต้องใช้อีกอย่างหนึ่งก็คือนิเทศการศึกษาไม่มีคำว่าช้าครับผม
เรียนจบแล้วความอาถรรพ์ในละครเรื่องบ่วงอธิษฐานละคะหมดแล้วหรือยังหลังผู้จัดคนสวยตู่ปิยวดีทำพิธีบวงสรวงไปถึง2 ครั้ง2 ครา
ว่าอะไรไม่ได้เนาะช่วงนี้ก็เป็นช่วงฝนตกพายุก็เข้า แต่ก็มีเรื่องเยอะจริงๆอ่ะ <laughs> ก็แต่ก็ที่กองก็พยายามทำบุญนะครับแล้วก็ save นักแสดงให้ได้มากที่สุด
ในงานเดียวกันหนุ่มต่อธนภพก็มาด้วยออร่าที่เจิดมากๆแหมๆว่าแต่พักหลังเนี่ยดูหล่อขึ้นนะคะต่อแอบไปทำอะไรมาหรือเปล่าบอกมานะ
อ๋อช่วงนี้เริ่มมี feel อยากอ้วนขึ้นอยากแบบหนาขึ้นอะไรอย่างงี้ครับจริงๆประเด็นหลักสุดคือส่วนตัวฮะแต่ว่าจริงๆประเด็นที่มันจะ ได้มาต่อคือมันก็อาจจะเป็นเรื่องงานที่อาจจะทำให้แบบเราดูโตมากขึ้นนิดหน่อยอะไรอย่างงี้ครับ
มี
มีฮะมีช่วงก่อนหน้านี้มีถ่ายไปแล้วแล้วเดี๋ยว ช่วงหลังจากนี้อาจจะมีถ่ายอีกครับ
ถ้ามีงานถ่ายแบบอย่างที่ว่าของหนุ่มต่อเมื่อไหร่เชื่อเลยว่าเกลี้ยงแผงแน่นอนแต่งานของคู่รักยังไม่บอกสถานะชัดเจนอย่างนางเอกมากกี้ราศีกับป๊อกไม่ต้องรอนานวันศุกร์นี้ทั้งคู่ควงกันออกงานแน่นอนใช่ไหมคะมากกี้
ใช่
เตรียมตัวจะออกคู่สัมภาษณ์คู่ไหมงานนี้ครั้งนี้
ยังไม่ได้คุยกันเลยอะค่ะ
เรื่องเก่าอีกแหละที่บอกว่าตอนนี้รับแล้วว่าไม่สนิทกับมิ้นเหมือนเดิมยาย่ารับแล้ว
หนูสนิทกับทุกคนค่ะ
สนิททุกคนไม่มีแบบว่าไม่สนิทแล้วหรือียังไงอย่างเงี้ย
ไม่ม สนิทกับทุกคนค่ะ
บอกเลยว่าธนากับยงยุทธเจน